สวัสดีครับ นี่คือพันธุ์ทุเรียนนะครับ10ต้นนะครับต้นละ80 บาท ก็อย่างนี้เลยนะครับพร้อมปลูกท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านเสลียงแห้ง1นะครับสนใจนะครับ จำหน่าย 9,000 ไม้นะครับเมืองหนาวแมคคาเดเมียซิวาโอ๊กสนฉัตรนะครับก็ 0909374784 พี่ขวัญชัยนะครับอีกเบอร์นึงก็ 0878455716 พี่ขาวนะครับก็มี 9,000 ไม้ต่างๆนะครับเช่นอะโวคาโดแมคคาเดเมียสนฉัตรหลายอย่างเลยนะครับ สนใจก็ ติดต่อได้นะครับ ส่วนเบอร์ผมก็ 0857312875 นี่นะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้นะครับนกมาติดอยู่ในโรงองุ่นตอนนี้นะครับนกสวยงามมากได้ติดนะครับแต่ตอนนี้ทำการปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยเข้าไปนะครับ ไป ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไป บิน ไปแล้ว โอ้ ตักฝนนะ จะอยู่ได้ไหมล่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้น้องกัปตันมา ดูตะข่ายนะครับตอนนี้มีนกติดนะครับตอนนี้พ่อกำลังเอาข่ายออกจากตัวนกนะครับ นี่ครับ นกสวยมากเลยครับ แค่นี้นะครับ 0857312
ดูนะครับการสอยมะพร้าวกะทินะครับ นี่คือความสูงระดับประมาณ เกือบ15 เมตร บุ๊บ <laughs> นี่คือมะพร้าวกะทินะครับ ไปลุ้นกัน